ครับก็สวัสดีนะครับนะ ยามเช้าๆนะครับ กับ วันที่ 23 เดือนมีนาคม 2566 นะครับ เช้าวันนี้เวลาประมาณสัก 9 นาฬิกานะครับ นะเปิดคลิปกันที่นี่เลยนะครับ นะบริเวณ โรงเรียน บ้านตาลปากน้ำนะครับนะซึ่งเป็นสถานที่ นะที่เราใช้นะครับในส่วนของการ รับซื้อ ขยะรีไซเคิลนะครับแต่ที่ให้เห็นนี่เลยนะครับลงรถมาก็ เห็นดอกไม้ นะครับ นะซึ่งก็เป็นดอกไม้หน้าแล้งนะที่ได้หล่น ลงมาจากต้นนะครับ นะฮะกระจายอยู่ตามพื้นดินเลยเห็นไหมครับนี่นะก็สวยงามนะ ผลิดอกออกผลแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ตกลงสู่ดิน นะพร้อมที่จะเกิด นะฮะ เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ต่อไปเห็นไหมครับนี่น่าจะเป็นต้นนี้แหละนะครับเห็นไหม ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะครับนะถ้าท่านใดทราบก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแอดมินมาวันนี้ค่อนข้างจะสายนิดนึงนะครับเมื่อเช้านี้ติดภารกิจตอนแรกว่ากะว่าจะออกมาตั้งแต่เช้านั่นแหละนะครับนะพอดีมีงานประจำก็เลยต้องออกมาสายนิดนึงนะครับ นะอาจจะเห็นบรรยากาศในส่วนของการนะที่พี่น้องประชาชนได้ นำเอาขยะรีไซเคิลเข้ามานะแต่ก็จะเห็นบรรยากาศนะครับที่มีพี่น้องประชาชนนะครับได้นำเอาขยะมากองเอาไว้เรียบร้อยนะครับนี่ นะฮะแล้วก็ นี่ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารของเราก็กำลังมานะครับ นะแต่ว่าพี่น้องนำเอาขยะรีไซเคิลเข้ามากองไว้เพียบแล้ววันนี้ นะวันนี้เป็นคิวของพี่น้องบ้านตาลปากน้ำหมู่ที่2นะครับ นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับ นะฮะบรรยากาศที่คุ้นตาเดือนละครั้ง นะครับกับนี่เลย นะฮะบรรยากาศในเมรุ นะครับเผาศพนะครับของพี่น้องบ้านตาลนี่แหละนะครับเนี่ยให้เห็น นะพอดี เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่โอ้โหนะนำเอามานะครับเยอะไหมวันนี้
สองคันรถครับ
นี่คิวที่
อ๋อมี 2รถ
เหลืออีกคันหนึ่งครับเหลืออีกคันหนึ่ง
คิวที่เท่าไหร่แล้วคุณนาย
ใช่ไหมอ๋อนี่คือคิวที่77เนาะ
คิวที่เท่าไหร่ของคุณ 84แล้วค่ะ มาแต่เช้าค่ะ
84แล้วเนาะ
ชาวบ้านมาแต่เช้าเลย
นะครับ เอาเรียนถามท่านหน่อยเนาะในฐานะที่ทำงานอยู่กับเรานี่ประมาณสัก5 เดือนแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ ตัวแทนของสวัสดีค่ะ นางอุบลดวงสงนะคะหมู่2เป็นผู้ช่วยหมู่2นะคะ
ครับ ครับ
ดีใจนะคะที่ทางอบตมีนโยบายแล้วก็มีโครงการดีๆมาให้ลูกบ้านชาวบ้านตาลปากน้ำหมู่2ค่ะรู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ครับ
เพราะว่า ลูกบ้านก็รู้จักเก็บขยะ
นะฮะ
รู้จักเก็บขยะจากต้นทาง
ใช่ไหม
ค่ะต้นทางแล้วก็เก็บมาก็มา ทำในโครงการขยะของหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ก็มันก็เป็นวินัยนะคะ มันก็ทำให้เขาฝึกตัวเองว่า สิ่งที่ว่าอันไหนที่พอจะเก็บมาขายได้เขาก็เก็บมาขายนะคะ
ครับ ครับเรียกได้ว่าเราประทับใจ
เรียกค่ะประทับใจมากกับโครงการของท่านนายกและท่านอบตท่านปลัดค่ะ
นะฮะ ครับ ตั้งแต่เดือนแรก
ตั้งแต่เรือนแรกค่ะ
มาถึงเดือนนี้ ความเปลี่ยนแปลง ของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงครับ
เปลี่ยนแปลง โอ้ยก็ดูชาวบ้านกระตือรือร้นนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ขยะตรงไหนไม่มีเลยค่ะแถวนี้ไม่มีขยะให้เห็นเลยค่ะ
นะ ก็เรียกได้ว่าเอามาแปลเป็นเงินหมดเลย
ค่ะแปลเป็นเงินหมดเลยค่ะ
นะครับ แล้วดูงวดนี้กับงวดที่ผ่านมาปริมาณขยะเป็นไงครับนี่
งวดนี้รู้สึกว่าจะลดลงนะคะท่านปลัดค่ะ
ลดลงเนาะดูจากไหนครับ
ดูจากของเนี่ยค่ะนี่มันก็ถึงคิวที่ 84แล้วนะคะรู้สึกว่าขยะจะ
อ๋อ กองจะเล็กลง
ลดลงค่ะกองเล็กหนึ่งลงค่ะเพราะว่า
อ่า
มันหลายนะหมู่บ้านทั้งนี่มันก็หลายคนค่ะหลายครัวเรือนนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีด้วยเหล้ายาเขาก็ไม่ค่อยได้กินอะไรทำนองนี้ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เอาแสดงว่านี้เรื่องของเหล้ายาใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วขยะรีไซเคิลมีเยอะนะ
เยอะนะคะนี่ก็
อ่า ถ้ามันลดลงอย่างนี้นี่ในนามของทางอนุกรรมการเรามองว่าเอ๊ะมันสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
ก็มันเกิดจากแบบ ก็เขาเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะอีก
อ๋อการบริโภคเลยน้อย
การบริโภคเลยก็เลยน้อยทีนี้
เรียกได้ว่าอดอยากมาหน่อยใช่ไหม
อีกอย่างหนึ่งเขา ทีนี้ไม่ต่างคนมันหลายครัวเรือนนะคะต่างคนต่างก็เก็บมันก็ได้ทุกเดือนได้ทุกเดือนนะคะแต่ว่ามันก็น้อยพอได้มาให้
ใช่ไหม ครับ แต่มันน้อยใช่ไหม น้อยลง
มาทำในโครงการนี้แต่ละเดือนต้องมีให้มาทุกเดือน
ครับ ครับ
มาลงขยะนี่ค่ะมาลงธนาคารนี่ต้องมีทุกเดือนทีนี้บ้านนี้ก็เก็บต่างคนต่างเก็บมันก็
อ่า
ไม่ค่อยมีนะคะเนาะค่ะ
มันก็ไม่มีใช่ไหม เรียกได้ว่าก็คือว่าหนึ่งแหละ
ทีนี้ ต้นทางก็เริ่มแล้วทีนี้ขยะ
เรื่องของเศรษฐกิจเนาะ
ค่ะ
คือหนึ่งคือกำลังซื้อก็น้อยลง
ค่ะกำลังซื้อก็น้อยลง
ทำให้ไอ้พวกนี้เห็นไหมที่เป็นขยะเป็นถุงพลาสติกเป็นกล่องเป็นขวดเป็นอะไรต่างๆมันลดลง
ค่ะ อันนี้ขยะเป็นถุงพลาสติกค่ะ ค่ะ ลดลง
อันนี้คือปัญหาตัวที่หนึ่ง
ค่ะแต่เดือนนี้ก็
เนาะ
น้อยกว่าเดือนที่แล้วนะคะนี่ท่านปลัดค่ะ
ใช่ไหม คิดว่านะเพราะว่า
หนูคิดว่ามันน้อยนะ
คิดว่าวันนี้ดูแล้วมันจะโล่งๆหน่อยใช่ไหม
มันบางมันโล่งๆยังไงคะ
นะแต่ว่าคิวนี่ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
คิวนี่ 84แล้วเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆแหละค่ะมันยังไม่หมดหรอกค่ะยังอีกเยอะเลยค่ะ
ของเรา ใช่ไหม อ๋อยังไม่หมดเนาะ เอ๊ะไม่ทราบว่าพอทราบไหมว่า ในบ้านหมู่ที่สองเนี่ยมีคิว ธนาคารเท่าไหร่ประมาณปกติ
ประมาณปกติเนี่ยมัน
100ขึ้นหรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
เนาะแต่ว่าวันนี้ยังน้อยอยู่เนาะ
ร้อย ยังมันก็ยังเช้าอยู่ค่ะ
ยังเช้าอยู่เนาะ
ก็มันก็ทยอยแบบเขาไปกรีดยางเขามีธุระบางคนเขาก็มาสายนะคะ
อื ม ครับครับครับ
มันก็เดี๋ยวเขาก็ทยอยมานะคะแต่ว่าขยะนี่ก็รู้สึกว่าเดือนนี้จะน้อยผิดปกติเพราะว่า
นะ ก็นี่นะโล่งๆดูเนาะ
โล่งโล่งไหมคะโล่งกว่าทุกเดือนไหมคะ
อ่ะ โล่งทุกเดือนเนาะนี่ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ
ค่ะ ดีใจนะคะ ดีใจที่โครงการนี้มาให้ชาวบ้านค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านนายกและก็ท่านปลัดนะคะที่มีโครงการดีๆมาให้
ครับผม นะเรา
มันเป็นขยะต้นทางนะเราต้องกำจัดแต่ต้นทาง
ใช่
ปลายทางคือเราต้องเอามาให้ทางธนาคารแล้วเขาก็เอาไปขายเราก็ได้แปลเป็นเงินมา
ครับความยั่งยืนอยู่กับทางพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ ความยั่งยืน ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ด้วย
มันอยู่ด้วยความแล้วทีนี้เราก็มันฝึกเป็นนิสัยไม่มีขยะแล้วก็เก็บบ้านเรือนก็สะอาดนะคะทีนี้
ครับ ครับ นะแล้วก็ต้องชื่นชมอนุกรรมการด้วยนะ
หาขยะไม่เจอ ค่ะต้องค่ะ
ต้องช่วยกัน
ช่วยกันหมดทุกคนละค่ะถ้านายกไม่มีโครงการดีๆมาให้ก็
ขับเคลื่อนเนาะ นะครับ
ไม่มีวันนี้นะคะท่านปลัดค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มีวันนี้เนาะ โอเคขอบคุณมากครับนี่แหละครับก็คือเสียงหนึ่งนะครับจากทางอนุกรรมการนะครับได้มาพูดมาคุยกันนะครับเห็นบรรยากาศนะครับก็โดยรวมแล้ววันนี้นะมีขยะลดลง นะครับตามที่ทางอนุกรรมการนะครับคุณอุบลดวงสงนะได้ พูดคุยกันไปนะครับ ก็จริงนะฮะเพราะดูดินะครับนะ มีขยะกองเล็กลงนะครับ นะฮะกองนี้ก็มีบ้างแต่ก็ นะจะเป็นประเภทขวดพลาสติกอะไรมากมาย นะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับ นะ เท่าที่ดูนะครับนะด้วยสายตานะนี่เห็นไหม เห็นไหมกองนี้ก็มีแค่นิดเดียวนะฮะนี่เห็นไหม นะ อันนี้ก็หน่อยนึงนะแต่ว่าโชคดีนะที่มีเหล็กนะครับนี่เห็นไหมโอ้โหนะมีเหล็ก เป็นอะไรก็ไม่รู้นี่นะครับนะมีเหล็ก นะคิดว่าน่าจะเป็นญาติกันนะสองเจ้าเนี่ยเห็นไหมก็มีตัวนี้มาชดเชยทำให้ยอดเงินเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าปริมาณขยะเท่าที่เห็นเห็นไหมมันจะน้อยลงครับ นะฮะเห็นไหมนี่เห็นไหม ดูกันนะครับนะเรามาให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ กองขยะก็จะน้อยลง นะสังเกตเดือนที่ผ่านมานะกองขยะ จะกองโตนะก็เป็นไปได้นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งแหละพี่น้องคัดแยกมาบ่อยๆ แล้วก็การบริโภค นะฮะการนำเข้า ในครัวเรือนนะครับการจับจ่ายใช้สอยเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ อาจจะไม่ค่อยดีก็เห็นไหมการบริโภคพวกนี้มันก็น้อยโดยเฉพาะพวกลังเบียร์อะไรต่างๆก็น้อยลง นะแต่ว่าเจ้านี้น่าจะ นะจะเป็นร้านค้าหรือนะครับอาจจะเก็บรวบรวมเอาไว้นะครับนี่เดี๋ยว โอ้ตัวนี้นะจริงๆแล้วต้องเอาสมุดคู่ฝากมานะครับเห็นไหมฮะอันนี้เอาเฉพาะใบอันนี้มานะจริงๆก็ไม่ถูกต้องนะนี่อ่ะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็รู้จักนะครับว่าเป็นของใครนะครับ นะให้เอาสมุดคู่ฝากมานะครับอันนี้คือ ใบแสดงรายการนะครับนะซึ่งไม่ใช่ในส่วนของสมุดคู่ฝากนะครับหรือว่าเจ้าที่อาจจะเอาไปแล้วก็ได้นะครับนี่นะ แต่ว่าไม่ได้เก็บตัวนี้ไปด้วยนะครับ นะจริงๆแล้วนะฮะสมุดคู่ฝากมีความจำเป็นนะครับในการฝาก นะครับนะเพราะว่ายอดเงินอะไรต่างๆเราจะต้องลงบุ๊กให้กับท่านเห็นไหมครับ นะ เอาก็แสดงว่าวันนี้นะคิวขยะรีไซเคิลของพี่น้องบ้านตาล ก็ค่อนข้างจะน้อยลงกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับนะสังเกตเห็น นี่เลย นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะน้อยมากอยู่ที่พี่น้องครับถ้าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ทางสมาชิกนะฮะได้รู้จักการคัดแยกขยะให้ถูกประเภท นะครับนะ ให้มีการคัดแยก แล้วก็รู้จักคุณค่าของขยะรีไซเคิลนะครับเพียงเท่านี้เราก็ดีใจแล้วนะครับ นะสำหรับ ผู้ประกอบการนะครับเห็นไหมก็ยังกองโตอยู่นะครับตัวนี้มุมนี้จะเป็นมุมของทางผู้ประกอบการนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของครัวเจสอนโต๊ะจีนนะครับ นะฮะนี่ นะก็จะมีพวกนี้เลยถุงพลาสติกมีค่อนข้างจะเยอะเห็นไหมครับ นะนี่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยก็ยังกองโตอยู่แต่ว่าโดยรวมเห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นกองของผู้ประกอบการ นะครับแต่ว่าของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะ เห็นไหมฮะบาง เนี่ยบางเจ้าก็มีอยู่ประมาณนี้ตัวนี้ยิ่งน้อยนี่เห็นไหมเนี่ยนะมีแต่ถุงพลาสติกเห็นไหม เห็นไหมถ้าเอามาขายก็ไม่น่าจะ ถึง10 บาทด้วยมั้งเห็นนะฮะ นะเห็นไหมเนี่ย นี่ก็คือปัญหา ในอนาคตนะครับกับโครงการขยะรีไซเคิล นะครับถ้า มันน้อยนะครับถ้าน้อยนี่นะฮะ นะก็จะทำให้ในส่วนของเงินฝากอะไรต่างๆเนี่ยมันน้อยลงนะครับนะทำให้ในส่วนของ การที่เราจะเอาไปสู่การฌาปนกิจเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาในอนาคตในระยะยาวนะครับ นะฉะนั้นแล้ว เงินที่คงอยู่นะครับ30 บาทกับ นะในส่วนของ การเก็บนะในแต่ละเดือนเนี่ยมันต้องแมทกันนะครับ นะฉะนั้นแล้วนี่ปัญหาเหล่านี้นะก็จะเก็บเป็นข้อมูลนะครับที่จะนะนำไปพิจารณา ในส่วนของคณะกรรมการ ต่อไปนะครับ เห็นไหมฮะทางมุมนี้ก็ยังกองโตอยู่นะครับ นะแต่ว่าโดยรวมโดยเฉลี่ยนะฮะกองจะเล็กลง นะครับเฉพาะงวดนี้นะครับนะส่วนงวดอื่นๆนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ นะว่าสถานการณ์ในส่วนของขยะรีไซเคิลนะครับบ้านตาลปากน้ำจะเป็นยังไงนะครับนะวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับวันที่23นะครับกับอากาศค่อนข้างจะร้อนมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่ อ๋อเจ้านี้ก็พอดีมานะทีหลังเลย นะครับโอ้โหนะนำเอา นี่นะ เอ๊ะทำไมมันพังมานี้แล้วนี่เนาะ นะครับนี่แสดงว่าเราซ่อมก่อนเนาะแน่นอนใช่ไหมนี่ฮะ <laughs> คิดว่ามันจะฟื้นใช่ไหม <laughs> แต่มันตายเลยใช่ไหมดีนะฮะ นะแอดมินก็เหมือนกันนะเวลาที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาส่วนมากก็จะเป็นช่างจำเป็นเนาะ นะครับซ่อมจนกระทั่งว่ามันไปไม่รอดก็พอไปเป็นขยะนะครับนี่ แต่ยังดีนะที่มาตามสภาพนี้นะครับนี่ นะยังไม่หายไปไหนไส้อะไรต่างๆยังเหลืออยู่เนาะ <laughs> โอเคขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับนะตอนนี้คิวที่7คิวที่87แล้วนะครับ น่าจะเป็นคิวปัจจุบันนะครับของ ธนาคารขยะรีไซเคิลของพี่น้องบ้านตาลปากน้ำนะครับ นะวันนี้ก็ต้องมาอาศัยนี่เลยนะป่าช้า หมู่ที่2ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็อัปเดตนะครับในส่วนของบรรยากาศให้กับพี่น้องได้เห็นวันละคลิปในหน่อยนึงนะครับเพื่อที่ให้เห็นการทำงาน นะครับของเหล่าบรรดาอนุกรรมการการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ นะสักครู่นี้เห็นแวบๆท่านนายกมานะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้คุยนะคงจะติดภารกิจ นะครับในส่วนของการ ไปร่วมงานนะครับอยู่ที่โรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมแน่นอนนะคิดว่านะครับเดี๋ยวจะทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับกับการทำงาน ของทางอนุกรรมการให้เห็นนะครับว่า พี่น้องอนุกรรมการหมู่ที่2นะครับนี่ นะฮะวันนี้เขาทำงาน นะอยู่ในมุมนี้นะก็คือในเรื่องของการคัดแยกนะครับ นะภารกิจก็คือแยกขวดนี่ครับเห็นไหม นะครับแยกขวดนะขวดสี นะครับขวดใสขวดขุ่นออกจากกันครับเห็นไหม ตอนนี้พี่น้องเอามา แล้วก็มันก็จะ กองรวมกันแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นะอนุกรรมการวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะ <laughs> นะกองจะโตหน่อยหนึ่งนะครับ นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะด้วยความ เรียกได้ว่าเป็น ประสบการณ์แล้วนะครับของทาง อนุกรรมการแล้วนะครับคง แยกได้ไม่ยากนะฮะนี่ ใช้เวลาไม่นานแน่นอนนะครับ นี่ก็คือในส่วนของบรรยากาศนะครับณเวลาประมาณ 9:26 น.นะครับกับ อากาศร้อนมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้น่าจะประมาณ30กว่าองศาแล้วนะครับ นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะลา พี่น้องกันไปก่อนนะครับนี่ให้เห็นบรรยากาศ นะฮะ มุมกว้างๆนะครับ นี่เห็นไหมเจ้านี้ก็ นะฮะกำลังมาเห็นไหมฮะ นะใส่ซาเล้งมาเต็มเลย ซิ่งกันต่อไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวปิดคลิป กับท่านนี้เลยนะครับ นะฮะในการนำเอาขยะรีไซเคิลนะครับเข้ามา น่าจะเป็นรายสุดท้ายนะครับในคลิปของแอดมินวันนี้นะครับให้เห็น นะครับเป็นคิวที่เท่าไหร่เป็น นะ18 18นะทีนี้เนาะ88นะครับอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายกับ บรรยากาศนะครับการนำเข้านะครับนะของรายนี้เลยโอ้โหนะเรียกได้ว่าเป็นลังเป็นลังเลยนะครับนี่นะฮะไปเก็บมาหรือว่า เราซื้อมาเอง
เก็บมาด้วยครับ
เก็บมาด้วยเนาะแหม ถ้าซื้อมาเองนี่คงหมดหลายตังค์นะครับเดี๋ยวนะ <laughs> นะครับก็จะมีลังเบียร์เห็นไหมครับเนี่ยเอามาแบบนี้ถูกต้องเลยนะครับนะทางเราก็จะซื้อมาเป็นลังง่ายดีนะครับ ตัวนี้น่าจะแยกมาอย่างดีเนาะ
ถุงพลาสติก
โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าเห็นไหมเจ้านี้เข้าใจเรื่องการคัดแยกนะครับอันนี้ก็จะเป็นขวดใช่ไหม
ครับขวดพลาสติก
พลาสติกเราก็แยกมาต่างหากนะครับนี่นะครับนะต้องขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่เอาเดี๋ยวโชว์ให้
ถุงพลาสติกครับ
FC ดูหน่อยนะครับนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะติ๊กตอกติ๊กตอกนะว่าจะได้กี่บาท ชื่อบัญชีคือ
กัมปนาทครับของพ่อครับ
ของพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ เลขสวยนะเท่าไหร่ตองสองเลยนะครับนี่
ครับ
222นะครับนะของคุณพ่อเนาะคุณลูกก็ได้นำมาฝากให้คุณพ่อนะครับมาขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับยังไง ถึง300แน่นอนนะครับนี่ นะยังเหลืออีก1 เดือนเนาะ
ครับผม
นี่เลยนะครับนะฮะนี่ก็คือพาหนะคู่ใจนะครับ นะใช้เวลา2 นาทีนะครับกลับไปแล้วนะครับขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับ ลากันไปก่อนนะครับกับบรรยากาศการนำเข้าขยะรีไซเคิลนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่บ้านตาลปากน้ำหมู่ที่2นะครับและก็แน่นอนนะครับนะไม่ใช่ โรงเรียน ไม่ใช่อาคารใดๆนะฮะนี่คือ นี่ฌาปนสถานนะครับหรือว่าเมรุเผาศพของจริงเลยนะครับวันนี้นะฮะนะก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม